เสี่ยวหยู รับบทโดยเจนเย่เมธิกาจีรานรพัฒน์เสี่ยวหยูเป็นหนึ่งในตัวละครหลักของซีรีส์ไทยแนวธุรกิจดราม่า สงครามส่งด่วน Mad Unicorn ที่ออกฉายทาง Netflix เมื่อปี 2024 ซีรีส์นี้นำเสนอเรื่องราวการเติบโตของบริษัทสตาร์ทอัพขนส่งพัสดุด่วนของไทย ที่ทะเยอทะยานจะเป็นยูนิคอร์นรายแรกของประเทศ และเสี่ยวหยูคือหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งที่ขับเคลื่อนความฝันนั้นให้เป็นจริง บทบาทในเรื่อง เสี่ยวหยูเป็นนักการเงินมืออาชีพ ที่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นทางด้านการวางแผนการเงิน และการวิเคราะห์ตลาดระดับโลก เธอมีความสามารถในการเจรจา และมีมุมมองทางธุรกิจที่เฉียบคม โดยเฉพาะกับการวางกลยุทธ์ในการขยายธุรกิจของบริษัท Thunder Express ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพขนส่งพัสดุด่วนที่ก่อตั้งร่วมกับ สันติ รับบทโดยไอซ์ซึณัฐรัตน์ผู้บริหารหนุ่มไฟแรงผู้มีไอเดียเปลี่ยนโลก รุ่ยเจีย รับบทโดยดรพลังโลกศิลป์โปรแกรมเมอร์อัจฉริยะ ภูมิหลังและความสามารถพิเศษ เซียวหยูเป็นตัวละครที่มีพื้นเพมาจากครอบครัวคนจีน เธอสามารถพูดภาษาจีนกลางได้อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งกลายเป็นจุดแข็งสำคัญในเรื่อง เมื่อบริษัทต้องเจรจาและขยายตลาดไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ เธอเติบโตมาในระบบที่มีระเบียบแบบแผน เชื่อมั่นในข้อมูลและตรรกะมากกว่าความฝันและอารมณ์ แต่การได้ร่วมทำงานกับสันติและรุ่ยเจียทำให้เธอเริ่มเปิดใจ และเรียนรู้การทำงานมากขึ้น กับสันติ เสี่ยวหยูเป็นทั้งเพื่อนร่วมงานและที่ปรึกษาที่ใกล้ชิด ในหลายตอนของซีรีส์ เธอมีบทบาทในการตั้งคำถามกับความฝัน และความเป็นไปได้ของสันติ ทั้งเพื่อเตือนสติและกระตุ้นให้เขามีวิสัยทัศน์ที่รอบด้านขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งสอง มีเคมีที่ลึกซึ้งและคลุมเครือระหว่างเพื่อนร่วมอุดมการณ์กับความรู้สึกบางอย่างที่มากกว่านั้น กับรุ่ยเจีย เธอให้ความเคารพในความสามารถ แต่ในบางครั้งก็มองว่ารุ่ยเจียยังขาดวุฒิภาวะด้านธุรกิจ ซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งเล็ก